สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch ไฟว์ ครับ วันนี้ผมก๊อฟ Catch ไฟว์ ครับ จะมาแนะนำวิธีการแก้ปัญหา Line ไม่แจ้งเตือนบน iPhone ครับ ก็มีหลายคนสอบถามเข้ามาครับในการตั้งค่า iPhone และพบปัญหาว่าเจ้า Line เนี่ยไม่แจ้งเตือน เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นนะครับ เวลาจะใช้งานในชีวิตประจำวันเนี่ยไม่สะดวกเลยนะครับ ต้องมานั่งคอยดูว่า เอ๊ะ มี Line เข้าหรือเปล่านะครับ โดยปกติมีการแจ้งเตือนนะครับ ซึ่งหลายสาเหตุเนี่ยมาจากในเรื่องของตัว Error ของตัวการอัปเดตของ iOS นะครับ พอเราอัปเดตเนี่ยมันอาจจะ Error บ้างในการตั้งค่านะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเราสามารถแก้ได้ตัวเองง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูดีว่าขั้นตอนในการแก้ตรงนี้ทำยังไง ไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาดูเทคนิคในการแก้ปัญหานะครับ Line ไม่แจ้งเตือนนะครับ กรณีที่เราเจอปัญหาว่า เอ๊ะ อัปเดต iOS หรือ ยู ดี Line เนี่ยไม่แจ้งเตือนนะครับ เกิดจากอะไรนะครับ เริ่มต้นนะครับ ให้เรามาที่การตั้งค่านะครับ การตั้งค่านะครับ จากนั้นเลือกมาที่หัวข้อการแจ้งเตือนครับ การแจ้งเตือนนะครับ ตรงนี้นะ ซึ่งให้เรามาเลือกที่หัวข้อ Line ครับ Line นะครับ หาเลยครับ Line นะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เรานะครับมาดูตรงนี้เลยครับ อนุญาตการแจ้งเตือนนะครับ ว่าเราเปิดอยู่หรือเปล่า ถ้ามันปิดอยู่นะครับ ก็ให้เปิดนะครับ หรือในกรณีที่มันเปิดอยู่ก็ให้กดปิดมันแล้วก็เปิดใหม่นะครับ เพื่อทำการรีเซ็ตในการตั้งค่านะครับ ตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับ ก็มาเลื่อนมาด้านล่างครับ ตรงนี้นะครับ เสียงนะครับต้องการหรือเปล่า ถ้าปิดอยู่ก็กดเปิดนะครับ ป้ายกำกับต้องการหรือเปล่า ถ้าปิดอยู่ก็กดเปิดนะครับ หรือถ้ามันเปิดอยู่นะครับ ก็อาจจะทำการเปิดและปิดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะมันอาจจะ error ได้นะครับ บางครั้งเนี่ยทำการอัปเดต iOS นะครับ แล้วมันอาจจะ error ก็ได้ อันนี้ทำการให้เราเหมือนกับการเปิดปิดเพื่อให้ระบบนะครับทำการยืนยันคำสั่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ มาที่หัวข้อการตั้งค่าการแจ้งเตือน Line นะครับ เนี่ยฮะ มาที่หัวข้อนี้นะครับ ด้านล่างสุดนะครับ การตั้งค่าการแจ้งเตือน Line ให้กดเข้าไปครับ พอเราเข้ามานะครับ มาสังเกตหัวข้อแรกเลยครับ การแจ้งเตือน ต้องสังเกตว่ามันเปิดอยู่หรือเปล่า ถ้ามันปิดก็แสดงว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเพราะเราปิดอยู่นะครับ แต่ถ้าสมมติมันเปิดอยู่ก็ทำแบบเมื่อกี้เลยครับ ปิดแล้วเปิดใหม่นะครับ ปิดแล้วเปิดใหม่ เพื่อทำการยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็นส่วนสำคัญนะครับว่า เอ๊ะ บางครั้งเนี่ยระบบมัน error เนี่ย มันทำการเหมือนกับเขาเรียกว่าระบบมันแจ้งว่ามันเปิดอยู่ แต่จริงๆแล้วระบบภายในในชุดคำสั่งเนี่ยมันปิดอยู่นะครับ ก็ทำการยืนยันเปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับก็คือปิดแจ้งเตือนชั่วคราว อันนี้ต้องปิดนะครับ ต้องปิดนะ ถ้าเปิดอยู่แสดงว่าเราไปปิดฟังก์ชันการแจ้งเตือนมัน ต้องปิดนะครับ สถานีต้องปิดนะ อีกอันนึงก็คือเรื่องของเสียงนะครับ บางครั้งเราต้องบอก เอ๊ะ ทำไมเสียงไม่แจ้งเตือนเลยนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเสียงที่เราเลือกมาเนี่ย มันมีปัญหาไฟล์มันเสียหรือหมดอายุนะครับ เราสามารถมาเช็คเสียงดูก่อนได้ วิธีเช็คนะครับ ก็คือให้เราเปลี่ยนเป็นเสียงอื่นก่อนนะครับ แล้วค่อยกลับมากดที่เสียงเราต้องการเหมือนเดิมนะครับ ว่ามีเสียงดังไหม ถ้าดังก็แสดงว่าปกตินะครับ นี่คือขั้นตอนในการตั้งค่าในการแจ้งเตือนทั้งสองอย่างแล้วนะครับ ก็คือไม่ว่าจะเป็น iOS และก็ Line นะครับ แต่ในกรณีที่เราตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับ ยังพบปัญหาว่ามันไม่แจ้งเตือนอีกนะครับ ให้เราทำการเช็คอัปเดตครับ ก็คือไปที่ App Store นะครับ และพิมพ์คำว่า Line นะครับ แล้วกดค้นหาครับ จากนั้นก็คือมาดูคำว่า Line ตรงนี้มีคำว่าอัปเดตหรือเปล่า ถ้ามันมีคำว่าอัปเดตเนี่ยอย่างเงี้ยให้เรากดอัปเดตครับ เนี่ยนะครับบางทีเนี่ยเราไม่กดอัปเดตนะครับมันมีผลว่าพอเราไม่อัปเดตเนี่ยบางครั้งเนี่ย Line มันส่งข้อมูลกลับมาเนี่ยมันเจอว่าเป็นเวอร์ชันเก่าเนี่ยมันอาจจะมีผลในเรื่องของบั๊กนะครับของมันเองนะครับ error ทำให้ไม่อัปเดตนะครับ ก็ให้เราอัปเดตให้เรียบร้อย แล้วก็กดเปิดใช้งานปกตินะครับ เมื่อทำการอัปเดตเสร็จเรียบร้อยก็ลองดูนะครับว่ามีการแจ้งเตือนตามปกติไหม หากยังไม่แจ้งเตือนตามปกตินะครับ อาจจะต้องมาทำการนะครับลบ cache ดูก่อนนะครับ ก็กดไปที่ Line ของเรานะครับ แล้วกดมาที่หัวข้อการตั้งค่าครับ แล้วก็มาดูที่แชทครับ นะครับ แล้วก็เลื่อนมาด้านล่างสุดครับ หาหัวข้อลบข้อมูลครับ ลบข้อมูลนะครับ บางทีข้อมูลใน cache มันเต็มนะครับ อย่างเช่นข้อมูล cache ตอนนี้เป็นแปดแล้วก็เมกบางคนเป็นกิกเลย ก็สามารถกดลบได้เลยครับ ลบตรงนี้จะไม่มีผลกับพวกข้อมูลหลักๆของแชทเรานะครับ แต่จะเป็นลบข้อมูลในส่วนของรูปภาพหรือไฟล์ขยะนะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้นะครับที่มันหมดอายุไปแล้วนะครับ ก็มันจะทำการเคลียร์ทิ้งนะครับ จากนั้นก็ลองเช็คดูนะครับว่ามีข้อความแจ้งเตือนตามปกติไหม แต่หากเราพบว่าทำทั้งหมดแล้วทั้ง สาม วิธีแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตั้งค่านะครับ การแจ้งเตือนนะครับ อัปเดต Line แล้วนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือลบข้อมูล cache ไปแล้ว และยังไม่หายนะครับ มาดูวิธีที่ สี่ ก็คือการรีเซ็ตการตั้งค่าทั้งหมดนะครับ ก็คือกดไปที่การตั้งค่าครับ จากนั้นเข้ามาที่หัวข้อทั่วไปครับ ทั่วไปนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างสุดครับ โอนถ่ายหรือรีเซ็ต iPhone ครับ โอนถ่ายหรือรีเซ็ต iPhone กดเข้าไปครับ จากนั้นกดหัวข้อคำว่ารีเซ็ตครับ แล้วให้เลือกหัวข้อแรกนะครับรีเซ็ตการตั้งค่าทั้งหมดนะครับ พอเลือกลงไปปุ๊บก็จะมีการยืนยันนะครับ ก็คือการจะรีเซ็ตเครื่องทั้งหมดนะครับ การรีเซ็ตแบบนี้นะครับจะไม่ส่งผลกับข้อมูลนะครับ แต่เป็นการรีเซ็ตการตั้งค่าเครื่องทั้งหมดนะครับ จะส่งผลกับเรื่องของระบบ โอ เอส เท่านั้นนะครับ กรณีที่รีเซ็ตไปแล้วเนี่ยข้อมูลยังอยู่ตามปกติ แต่ที่จะไม่ปกติก็คือพวก password ตัวในส่วนของ Wi-Fi หรือการเชื่อมต่อการตั้งค่าต่างๆเนี่ยเราจะต้องตั้งค่าใหม่นะครับ เหมือนกับตั้งค่าเริ่มต้นนะครับในการใช้งาน แต่แอปพลิเคชันหรือตัวข้อมูลของรูปภาพเนี่ยยังอยู่ตามปกตินะครับ ซึ่งอันนี้ย้ำสักนิดนึงก่อนนะครับว่าถ้าไม่มั่นใจก็อาจจะไม่ต้องรีเซ็ตนะครับ หรืออีกจะเป็นทางเลือกหนึ่งก็คือลบแอป Line และลงใหม่นะครับ มี สอง ทางเลือกนะครับ ทางเลือกแรกก็คือรีเซ็ตการตั้งค่าทั้งหมดนะครับ หรือทางเลือกที่สองก็คือลบแอป Line และลงใหม่นะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือวิธีการแก้ปัญหาในส่วนของ Line ที่ไม่แจ้งเตือนนะครับ ตามปกตินะ ใครที่เจอปัญหานี้อยู่ลองนำเทคนิคนี้ไปใช้งานกันดูนะครับ แล้วนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์นะครับ ก่อนจะจากกันไปครับ อยากสนับสนุนคลิปดีๆแบบนี้นะครับ สามารถกด Super Thanks นะครับ เป็นทุนทรัพย์ในการพัฒนาคลิปต่อไป หรือจะกดติดตามนะครับ หรือกดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจของเรานะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch five ครับ